ช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงกลางเดือนตุลาคมมีกระแสที่กลับมาดังอีกครั้งกับรายการการ์ตูนเด็กจากประเทศรัสเซีย ซึ่งการ์ตูนนี้ก็เคยมีตอนหนึ่งที่เคยดังมาก่อนที่จะมีกระแสอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คือ Hot Potato ในวลีเด็ด My name is Anton
My name is Anton. Every morning I usually get up at seven o'clock and brush my teeth.
และซึ่งแน่นอนครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการ์ตูนหนึ่งที่คุณครูนั้นจะถามนักเรียนไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง คนเพื่อถามว่าเธอพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าล่ะ จนมาถึงคนที่สามก็มาพูด English language อย่างคล่องแคล่วมากๆ จนครูเป็นลมซึ่งนั่นก็คือมีม
Do you speak English?
ก่อนจะดูคลิปนี้กันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องทางเพิ่มเติมได้ที่มุมซ้ายด้านล่าง หรือลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงมีม Do you speak English ว่าที่มานั้นมีอย่างไร
Два!
มีม Do you speak English เป็นประโยคคำพูดคำหนึ่งจาก episode หนึ่งร้อยแปดสิบสอง จากรายการวาไรตี้สำหรับเด็กของประเทศรัสเซีย
Ералаш.
ในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ในช่วงปี สองพันห้า ซึ่งในตอนเริ่มต้นนั้นมีนักเรียนทุกคนกำลังคุยกันหน้าห้องอย่างสนุกสนานกันไป แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แสดงเป็นคุณครูก็เดินมา นักเรียนก็แตกตื่นอย่างมาก รีบวิ่งหนีไปทีละห้องทีละห้องทีละห้อง หลังจากที่นักเรียนเข้าห้องเรียนอย่างไว ครูก็เข้าห้องคลาส สี่ศูนย์ห้า เอ้า หนึ่งไม่ได้เฉยเลย เฮ้ย เด็กเปรต และไม่นานก็สามารถเข้าห้องได้โดยใช้พละกำลังของคุณครู จากนั้นก็ถามเด็กสุ่มไปประมาณสองคนด้วยกัน โดยถามว่า Do you speak English? Do you speak English?
Зайкин, do you speak English? Белкин, do you speak English?
และแน่นอนละสิครับ ทั้งสองคนได้เกรดดีครับ
Два!
จนมาถึงคนสุดท้ายก็ตะโกนใส่นักเรียนที่ชื่อว่า Vanechkin และพูดว่า Vanechkin Do you speak English? และเขาก็ตอบอย่างนี้
Yes, I do, my dear teacher. I speak English very well.
หลังจากที่รายการนี้ลงไปในปี สองพันห้า ก็รายการนี้ก็เกิดขึ้นใน YouTube ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา โดยช่องชื่อว่า
Киножурнал Ералаш.
ซึ่งในคลิปก็มียอดวิวประมาณ ยี่สิบ ล้านวิว และยอดไลค์ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ไลค์ใน แปด ปี ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงกันว่าทำไม Do You Speak English Meme นั้นกลับมาโด่งดังได้อีกครั้งหลังจากในปี สองพันห้า และ สองพันสิบห้า และ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม ได้ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังครับว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร หลังจากที่รายการลงไปและลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า ในฉากดังกล่าวก็นำมาใช้ในการใช้มีม Do You Speak English และค่อยๆเริ่มมีมีมผุดขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ โดยเริ่มจากการโพสต์ฉากแบบกึ่งไวรัลในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด บน TikTok
Do you speak English?
ในรูปแบบแรกที่รู้จักในมีม Do You Speak English นั้นก็เริ่มมาจากช่อง TikToker ที่มีชื่อว่า Comath Anatio ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพั พันยี่สิบสอง ซึ่งในคลิปก็จะมียอดวิวถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน วิว และยอดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ใน หนึ่ง ปี
English.
เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ในทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Castration ได้อัพคลิป Do You Speak English ในเวอร์ชัน Content Aware Scale โดยในคลิปก็จะมียอดวิวประมาณถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน วิว และยอดไลค์ถึง สี่พันเก้าร้อย ไลค์ใน หนึ่ง ปีถึง สอง ปี
Vanechkin, do you speak English?
ประมาณหนึ่งปีต่อมาในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ทางช่อง TikTok ที่มีชื่อว่า User
ห้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดสามหนึ่งสองแปดสี่สามเจ็ดเจ็ด
ซึ่งเขาก็ได้โพสต์วิดีโอที่เป็น Content Aware Scale ไป
Vanechkin, do you speak English?
สิบสี่ สิงหาคม ทางช่อง TikTok Monkey Puff ได้โพสต์รูปแบบใน Do You Speak English ซึ่งคำพูดเดิมๆจนช้าลงขึ้นขึ้นลงลงไปเร็วขึ้นช้าลงไป ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีประมาณยอดวิวถึง หนึ่ง ล้านวิว และยอดหัวใจถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อย ใจในประมาณสัก สาม เดือน
You speak English?
และ สิบหก กันยายนในปี สองพันยี่สิบสาม ทางช่อง TikTok Bloxy จุด อาร์ บี ได้อัพคลิป Do You Speak English ที่มีตัวสีเต็มอิ่มแบบเต็มอิ่มสุดๆสุด extreme และเพิ่มมาด้วยแมวตัวหนึ่งแทนที่จะเป็นดัว Vanechkin Do You Speak English แทน และในคลิปนี้เองก็มีผู้เข้าชมประมาณถึง หนึ่งจุดหก ล้านวิว และยอดหัวใจก็จะมีประมาณถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อย หัวใจใน สอง วัน
Yes, I do, my dear teacher. I speak English very well.
เอาจริงนะครับปัจจุบันนี้นี้ก็ยังคงดังต่อไปเรื่อยๆนะครับแม้จะมีแบบมีทั้งอะไรที่มันดูฮาๆขึ้นขึ้นลงลงมีมีมขึ้นขึ้นลงลงมีเสียงเอแรปใดๆ ก็ถือว่าทำให้รู้สึกตลกขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะครับว่า Do you speak English เนี่ยชอบชอบคำพูดนี้มาก
Зайкин, do you speak English? Belkin, do you speak English? Vanechkin, do you speak English?
และนี่คือมีมที่มาของ Vanechkin Do You Speak English ซึ่งจะมีประมาณนี้นะ
Do you speak English?